สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพนะคะที่รอคอยมานาน ของสมเด็จพระบรมราชินี สุทิดา ท่านได้ออกมาในงานพระราชพิธีเผาพระป้าย วันตรุษจีน ข่าวคราวที่เงียบหายของพระองค์นะคะ เป็นเหตุให้สื่อทั้งในและนอกประเทศ มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานานะคะที่ไม่เห็นพระราชินีของประเทศไทย ออกไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจเหมือนเช่นแต่ก่อน ไม่มีภาพของพระราชินีปรากฏในสื่อต่างๆและสถานที่ต่างๆ ก็มีข่าวออกมาเพราะว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะทำให้พระองค์ไม่สะดวกในการที่จะออกไปพบปะประชาชน ค่ะนี่ก็คือนิมิตหมายอันดีงามนะคะของประเทศไทยนะคะที่พระราชินีเสด็จอีกครั้งหนึ่งให้ประชาชนได้ชื่นชมบารมี สื่อต่างๆทั้งในและนอกประเทศนะคะก็จะได้หายสงสัยว่าพระองค์ไปไหน ค่ะ แอดมินก็ได้นำเอาภาพของสมเด็จพระบรมราชินีสุทิดานะคะ ท่านยังทรงพระสบายดีนะคะ แล้วก็เสด็จงานแรกแล้วค่ะที่งานตรุษจีนนะคะ และท่านยังมีตารางพระราชกรณียกิจที่จะทำต่อไปอีกหลายงานค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ